วันนี้พี่อ้อยขอโอกาสส่งการบ้านเรื่องอาหารสองมื้อตอน รำคาญค่ะ ก็คือ ขอรายงานเรื่องการกินอาหารสองมื้อไม่จุกจิกตามศีลที่ตั้งนะคะ ก็ได้กินอาหารสองมื้อแล้วก็ไม่มีจุกจิกตามศีลที่ตั้งไว้ แต่มันจะมี อัตตาตัว รู้สึกรำคาญ <coughs> เพื่อนของ พี่ชายที่ ชอบมา คุยมาทักทายแล้วทีนี้ ระหว่าง ที่ตอนเช้าก็ไม่เท่าไหร่แต่พอตอนตกเย็นที่ เราออกไปปลูกเอา อ่อมแซบ บ้านเอาอ่อมแซบป่าแล้วก็โสมไทยไปปักที่ ตรงร่องน้ำหน้าบ้านนะคะที่มันจะเป็น ก่อปูนขึ้นมาเพื่อปลูกผักได้แต่ว่ามันเป็นวัชพืชอย่างอื่นที่เกิดแล้วเราก็ได้ถางออกแล้วเราก็ไปเอาดาวดอยไปหว่านแล้วเราทีนี้เราตอนเย็นเราเลยเอาผักวานาก้าพวกนี้ไปปัก ทีนี้เขาก็ขับรถเครื่องมาแล้วเขาก็ไปจอด คุยแล้วเขาก็นั่งแล้วก็จะบอกว่า ขอเอาเขาจะขุดให้ที่เรามี จอบอันเล็กๆเขี่ยดินเพื่อที่เราจะเอาปักลงไปนะ แล้วก็บอกว่าเราจะทำเองทีนี้เขาก็มานั่งคุยอยู่นั่นแหละไอ้เราก็รู้สึกรำคาญแล้วเขาก็คุยไป ในใจมันก็เริ่มขึ้น อะไรขึ้นมาอย่างนี้ทีนี้ก็เลย เห็นแล้วว่าอารมณ์ตัวเองกิเลสตัวเองน่ะมันจะตามที่ความเคยชินของมันที่ความอยากได้ดังใจแล้วก็ จะต้องด่าเขาออกไปแล้วก็พูดไม่ดีอย่างนี้นะ ก็เลยได้สติก็เลยหันกลับมาบอกมันว่าใจะเย็นๆตั้งสติแล้วก็เขาจะทำอะไรพูดอะไรก็ช่างเขา ไม่ต้องไปคุยต่อปากอะไรกับเขาเองรีบทำของเองไปเพราะว่า ให้ยินดีรับยินดีชดใช้นี่มันเป็น วิบากกรรมที่เองทำมาถ้างั้นเขาไม่ดึงคนแบบนี้มา ทำให้เองรำคาญหรอกเองก็เคย ไปทำให้คนอื่นรู้สึกรำคาญ ชาตินี้เองก็เคยไปทำแบบนี้มาก็เคยทำอยู่ถึงจะไม่มากขนาดนี้ก็เคยทำ แล้วที่ทำให้คนอื่นรำคาญบ่อยๆคนในครอบครัวเองก็ทำประจำ เองก็พูดมากไงเขาก็ต้องรำคาญเองเหมือนกันเองก็ต้องเจอคนมาพูดมาก ให้เองต้องรำคาญอยู่แบบนี้รับซะจะได้หมดถ้าเองไปโมโหเขา โกรธเกลียดเขานะ มันจะต่อเพิ่มวิบากร้ายนะเอาไหมล่ะจะอยากจบสักทีไหมแต่ละเรื่องหรือให้มันวุ่นวายตลอด ก็พยายามสอนมันไป ทั้งเจโตทั้งปัญญาช่วยมันไปอย่างนี้ให้มันสงบนิ่งค่ะครูรุไม่ไป ละเมิดกายวาจาใจที่จะไปด่าเขามากกว่านี้ แต่ก็มีหลุดออกไปบ้างแต่ก็พยายามแบบว่า หยุดมันไว้นะคะเห็นมันแล้วทีนี้ถ้าเราตามมันมันก็จะเป็นเราก็จะหยุดอารมณ์เราไม่ได้มันก็จะ ไปอย่างนั้นเลยก็เลย มาเพ่งที่ใจตัวเองแล้วก็สอนอย่างที่เล่าไปค่ะคุณรู้ก็ปรากฏว่าก็ มันก็ลงแต่มันก็ยังรู้ว่าเรามีตัวนี้เยอะเหมือนกันพอกับภาษามากระทบแบบใกล้ๆพอทุกทีที่เขามา เขาก็แค่คุยอยู่หน้าบ้านประตูแล้วเราก็รำคาญนี้ไปแต่อันนี้เราเลี่ยงไม่ได้ที่เรานั่งปลูกผักอยู่แล้วเขามา แบบนี้ยังค่ะ ก็เลยรู้ว่ามันก็เยอะแต่ก็จะพยายามพากเพียรสู้ค่ะก็สู้ได้ประมาณนี้ค่ะครูรู้ก็ ส่งคนบ้านเท่านี้ค่ะหมดแล้วค่ะ ขอปัญญาและสัมมาทิฏฐิจากครูรู้และพี่น้องเพิ่มค่ะสาธุค่ะ
อ้าวสาธุ เวลาคุณไปทำความรำคาญให้คนอื่น คุณเคยนึกบ้างไหมว่า เขาจะทุกข์ หรือคุณไปแวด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 อย่างเดียว คุณเคยใส่ใจไหมว่าเวลาเขารำคาญเขาจะทุกข์
ไม่เมื่อก่อน ไม่เคยคิดว่าเขาจะทุกข์ขอให้เราได้ดังใจของเราพูดออกไปทุกอย่างอย่างนี้ แต่พอเรามาเจอวิบากกับเสียงไม่ว่าจะเสียงเพลงที่มันเอาออกไม่ได้สักทีแล้วก็ เสียงนกเสียงอะไรมันจะแว่วมาหมดเป็นทุกข์หมดถึงได้สำนึกตรงนี้ว่าโอ้เขาคงรำคาญเรามากอะไรเงี้ยค่ะคุณรู้ก็ไม่ได้มาสำนึกตอนที่เจอเนี่ยค่ะ
นั่นแหละ ในเมื่อคุณเป็นคนสร้างความรำคาญให้คนอื่น แม้แต่ปัจจุบันคุณยังสร้างความรำคาญให้ตัวเองด้วยการไปโทษเขา คุณจะไม่รับไม่ได้หรอก จนกว่าคุณจะสำนึก แล้วเวลาคุณจะไปจัดการใครเนี่ยให้คุณสำรวมว่าเวลาคุณรับนะมันทุกข์ แล้วคุณอย่าทำ ถ้าไม่อยากรับอย่าทำ ถ้าทำนั้นหมายความว่าต้องรับ ถ้าไปชังเขานั่นหมายความว่า คุณก็รำคาญเขา คุณสร้างความรำคาญให้ตัวเองเพราะคุณไปชังเขา คุณก็ต้องรับ ถ้ายินดีไปเลย ยินดีรับแบบแรงๆไปเลย สมน้ำหน้ามึงชอบไปสร้างความรำคาญให้คนอื่นโว้ยบัดนี้มึงรับมึงต้องรับ มึงหนีไม่ได้ จะมึงไม่อยากรับมึงอย่าทำจำไว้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  จำใส่สมองมึงไว้เลยมึงอย่าทำ สำเนียกเข้าไว้ เนี่ย คุณต้องอย่างนี้นะ เราทำไม จบหรอก นะพอเขามาทีไรก็ช่างเขาทุกที ก็คุณไปสร้างไว้ไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องกี่พัน ครั้งกี่หมื่นครั้งกี่แสนครั้ง คุณไปทำกามสร้างความรำคาญให้คนอื่นกี่ครั้งกามราคะคือความอยากได้ใครอยากคุณไปทำกี่ครั้ง เขาก็แค่เอามาให้คุณล้าง คุณมีหน้าที่สำเนียกว่าอย่าทำต่อ เพราะนี่คือกรรมของคุณและกรรมปัจจุบันคุณก็ยังรำคาญเขาอยู่ คุณก็ยังสำนึกไม่หมด พอสำนึกไม่หมดมันจะหมดไปได้ไงมันก็ไม่หมดไปอะดิ จนกว่าคุณจะสำนึกหมด ก็สมน้ำหน้ากิเลสไง แล้วก็ยิ้มได้เนี่ยฝีมือมึงทั้งนั้นอ่ะ มึงจะมาตอแหลไม่รับไม่ได้มึงไปสร้างความรำคาญให้คนอื่นมาทั้งนั้นอ่ะเขาก็แค่มาใช้มึงใช้แค่นั้นเองมึงจะไปชังเขาได้ไง อะไรอย่างเงี้ยนี่คือต้องฉะกิเลสให้มันแม่นๆด้วยนะ ถ้าไปฉะแต่เขานี่ไม่มีทางหมดต้องฉะที่กิเลสไม่เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับมึงล้วนๆเลยมึงทำมาวีรกรรมมึงอ่ะ เสียงมึงอะน่าฟังนักเหรอมึงไปแวดแวดแวดตรงนั้นตรงเนี้ย แล้วเวลาไปโรงพยาบาลมึงก็ด่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มารับไม่มาสนใจเลย คนป่วยจะตายอยู่แล้ว มึงจะมารับกูตรงนี้ไม่ได้ต้องให้กูเดินทำไม ก็สมน้ำหน้าไงไปทำอย่างนั้นไปเยอะถูกหรือเปล่า
ถูกค่ะคุณรู้เงาตัวเองทั้งนั้นค่ะ
แล้วแรงกว่านี้ไหมตัวเองอ่ะ
แรงกว่านี้หลายเท่าค่ะ
จะทำอีกไหมล่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าก็นึกถึงคำที่คุณรู้พูดอยู่ว่า ถ้าเราไม่ยอมรับดีๆอะเวลารับอะมันเจ็บแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันเจ็บแค่ไหนมันทุกข์ทรมานแค่ไหนเราก็ไม่อยากรับมันอีกอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นไง เขาขับรถไปส่งคุณแท้ๆคุณยังไปรำคาญเขาอยากให้เขาทำอย่างนู้นอย่างนี้กูป่วยจะตายอยู่แล้วมึงยังไปจอดรถใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมคุณทั้งนั้นแล้วไม่ใช่ทำครั้งเดียวด้วยถูกก็เปล่าทำความรำคาญให้คนอื่นน่ะคุณไม่เข้าใจเขาน่ะ
ถูก ค่ะถูกค่ะ
คุณก็ต้องรับไง จำความชั่วตัวเองได้ไหมล่ะ
จำได้ค่ะคุณรู้
อายไหมทีนี้
อายค่ะ
นึกใครนึกหน้าพี่อ้อยออกมั่งเวลาแกพูดอย่างเงี้ยกูป่วยจะตายอยู่แล้วมึงจอดรถไกลๆแทนที่มันจะมารับกู
หนูขอทำการบ้านได้ไหมคะ
นึกออกไหมทุกคน รอก่อนนะคะ <laughs> นึกออกไหมพฤติกรรมพี่อ้อยน่ะ
นึกออกค่ะคุณรู้
ไปกดดันคนขับรถอ่ะ ถ้ากูเป็นขับรถกูจะไม่ไปส่งมันเลยคนป่วยคนนี้ <laughs> เห็นไหมไปสร้างความรำคาญให้เขามาเยอะจะไม่รับไม่ได้จ้า
คุณรู้ครับ
ยุติธรรมเสมอ หืม
ตอนนี้พี่อ้อยเป็นคนป่วยนะครับคุณรู้ก็แสดงเป็นคุณพยาบาล ตอนป่วยนะครับ <laughs> นึกภาพออกไหมครับ
เผลอๆไปสร้างความรำคาญให้เจ้าหน้าที่อีกไหมไม่รู้ทำไมช้าอย่างนี้นี่คนมาตั้งแต่เช้าแล้ว จริงเปล่า
จริงค่ะ
ไปรำคาญพยาบาลรำคาญหมออีก ป่วยจะตายแล้วรอก็รอนานช้าก็ช้าไม่เห็นทำอะไรให้เลย มีไหมล่ะ
มีค่ะที่มันเคยลืมใบ มันไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่ามันรู้อยู่ไอ้ที่หมอนัดนะมันก็เป็นโรคของเขาติดตามอาการแต่นี่เรามานี่เรามาตรวจเพื่อว่า เอ๊ะเราเป็นโรคนี้เพิ่มไหมอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้พยาบาลเขาก็ยืนยันว่าคุณต้องเอาใบนัดมาถ้างั้นคุณก็ต้องไปเปิดเป็นผู้ป่วยใหม่อะไรอย่างนี้นะไอ้กิเลสเราก็ขึ้นจะมาให้ไปเสียเวลาอะไรเปิดใหม่มันก็ไม่ไปเปิดไอ้บินไอ้ประวัติใหม่ตรงนั้นตามเขานะ
อืม
นู่นน่ะมันดิ่งดิ่งดิ่งไปหาไอ้ตรงที่มันเคยตรวจเข้าไปแล้วมัน ก็ไปยื่นว่ามัน ขอ ให้เขาอ่ะเอา ทำบัตรนัดให้มันใหม่ได้ไหมว่ามันไม่ได้เอามาอย่างนี้นะเพื่อมันจะได้ตรวจเร็วอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำแบบนั้นเลย
นั่น นิสัยเห็นไหม คุณรู้ไหมว่าขวัญนี่นั่งหน้างาน คนไข้เป็นร้อยมาขอบัตรนัดนะไม่เป็นร้อยคุณจะได้ทำอย่างอื่นไหม หืม
ไม่ไม่ได้ทำค่ะ
ฉีดยาทำแผลก็ต้องทำไอ้นี่ก็ลืมใบนัดก็ต้องมาเดือดร้อนอีกเป็นร้อยนัด ใบนัดอันเดียวยังทำไม่ได้ในคนนัดเป็นร้อยแล้วลืมเป็นร้อยยุ่งเลยระบบทีเนี้ย เห็นไหมภาระงานของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่มีแค่มาดูแลเรื่องใบนัดนะมันเยอะกว่านั้น แล้วคุณไปรำคาญเขาเผลอๆเขาไม่ได้ทำให้คุณทันทีคุณไปรำคาญเขา ใบนัดคุณเองคุณยังรับผิดชอบไม่ได้ เห็นไหม เนี่ยคุณสร้างความรำคาญให้คนอื่นเต็มไปหมดแล้ว คุณได้รับแค่นี้น้อยไปไหมจ๊ะ
น้อยไปค่ะ
เข้าใจยังว่าเราเป็นคนน่ารำคาญ
เข้าใจแล้วค่ะคุณรู้
<laughs> มันก็มาตามแรงเราสิคุณอ้อยขา
ค่ะชัดแล้วค่ะคุณรู้ชัดทุกเรื่องเลยค่ะ
ยิ้มออกยังจะไปรำคาญเขาไหมเพราะคุณอ่ะคือตัวน่ารำคาญไปไหนเขาก็รำคาญตรงนั้นแหละ
ยิ้มออกแล้วค่ะก็รู้แล้วก็บางทีที่เวลาเห็นพี่ชายที่เมื่อก่อนมันเห็นมันก็เลยโอ้นี่ความชั่วของมึงเอาเข้าไปความชั่วของมึงเอาเข้าไปก็คือความชั่วของกูนี่ค่ะที่ว่า เอาคำของอาจารย์มาสอนกิเลสตัวเองว่าโอ้มันเงามึงเนาะความชั่วของกูเอาเข้าไปความชั่วของกูเอาเข้าไป มันก็เลยยิ้มแล้วก็หัวเราะว่านี่เป็นแบบว่าเหมือนตัวเราทุกอย่างเป๊ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมเราจะไม่โกรธใครเลย จะไม่โกรธใครเลยขวัญนี่นั่งนัดแนะนำหลังหมอตรวจใช่ไหมขวัญนั่ง คนไข้ หลายคนเลยนะ หมอนัดแล้วไม่เอาตามวันที่หมอนัดอ๋อติดธุระทำไมมึงไม่บอกตั้งแต่หมออยู่ในห้องวะมึงต้องมาให้กูแก้อีก ไอเราเป็นคนอย่างนั้น น้องบุญแก้อันนี้หน่อยน้องไม้แก้อันนี้หน่อยอันนี้ทำให้ใหม่หน่อย ส้มน้ำหน้าไงทำไว้ แล้วทำไมไม่บอกให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นบอกให้ครบได้ไหมแต่บอกไม่ครบไงเลยต้องให้เขาแก้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ พอถึงวิบากตัวเองก็ต้องรับมาสมน้ำหน้าไงคนไข้ก็เลยแก้นี่แก้ครั้งที่หนึ่งไหมว่าอุ้ยตายแล้วลืมไม่ตรงกับคนที่มาได้แก้ครั้งที่สองไหมมองหน้า กูเองกูเอง เห็นไหมกรรมได้รับทั้งหมดนะจ๊ะไม่มีรั่วไม่มีซึม คุณทำยังไงก็ได้รับแบบนั้นแหละเข้าใจไหมพี่อ้อย มันเจ็บเวลารับน่ะอย่าไปทำเข้าใจไหม
ค่ะ
เลยหัวเราะออกว่ากูเอง กูสำนึกแล้ว กูจะไม่ทำแล้วกูเหนื่อยเวลากูรับ เวลามันรับมันไม่ได้รับทีเดียวนะบางทีมันลุมกันคุณหมอยาอันนี้ไม่เอานะคะลบออกให้หน่อยคุณหมอลดยาตัวนี้ให้หน่อยคุณหมอแก้ไปนัดให้หน่อย กูคนเดียวนี่นะสมน้ำหน้าทำมาเยอะ เข้าใจยัง
ค่ะกูรู้เข้าใจแล้วค่ะ
<laughs> เอาจบจะได้ไม่ต้องไปรำคาญใครต่อไปอย่าสร้างความรำคาญให้คนอื่นนะหุบปากซะบ้าง <laughs> ตาก็
ค่ะกูรู้
แบบว่าสำรวมซะบ้างอย่าไปทะมึงถึงหน้าใส่เขาว่าเมื่อไหร่มึงจะทำให้กูสักที
<laughs>
<laughs> เอาจบ นะ
ค่ะ
ใครจะพูดอะไรอีกไหมหรือใครเป็นเหมือนพี่อ้อย
ค่ะกราบขอบ
<laughs> ไม่มีแล้วเชิญพี่อ้อยเลยจ้ะ
ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณคุณรู้และพี่น้องทุกท่านค่ะสาธุค่ะ
อ้าวสาธุ เวลาขวัญสำนึกผิดนะขวัญจะหัวเราะเลยนะ กูเองอ่ะ มึงอ่ะคุยกับกิเลสที่หน้ามึงอ่ะลีลานี้มึงลีลานี้ก็มึงลีลานี้ก็มึงมึงอย่าสารแหนไปโทษเขานะมึง มึงทั้งนั้นเลยแล้วมันก็เขินนะกิเลสพอจับมันได้อ่ะ มึงทำมึงไม่รับไม่ได้มึงอย่างนี้นะมึงอย่างนี้นะมึงต้องรับนะ มันก็เข็ดไงมันไม่อยากรับแล้วมันก็ไม่ทำด้วย สบตามันเลยนะหยุดมึงอย่าไปโทษเขานะนี่มึง <laughs> แล้วมันบางทีคนไข้มานะมันจะพูดต่อว่า ทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกคะว่าต้องนัดวันนี้ ขวัญก็บอกว่ามึงหยุดมึงหุบปากเพราะมึงก็เป็นอย่างนั้นมา อ๋อค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะในใจนี่ดึบดึบดึบอยู่นะว่า สมน้ำหน้า มึงเป็นคนหลายใจมึงเป็นคนอย่างนี้เองสมน้ำหน้ามึงต้องรับมันก็เลยหุบปากไงแล้วก็ยอมทำซะโดยดีไม่ใช่ยอมเขานะยอมวิบากตัวเอง ยอมวิบากตัวเองก็ยังอ่ะ
ยอมแล้วค่ะคุณรู้
นะอย่าไปโทษเขาเด็ดขาดไม่ใช่เขาหรอกเขาก็รับส่วนเขาเราก็รับส่วนเขารับแล้วก็หมดไป อ่ะไปต่อแล้วนะ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณรู้มากค่ะสาธุค่ะ
ทุกคนฟังคนอื่นสะดุ้งบ้างป่ะเนี่ย ทำอะไรไว้สะดุ้งบ้างเปล่า หรือว่าเงียบไปหมดไม่ได้ฟังเลย
คุณรู้ครับขอคุยกับพี่อ้อยหน่อยครับ
อ้าวนิดนึงอาเชิญ
อ่าญาติผมเป็น เป็นอะไรละอยู่ในโรงพยาบาลอ่ะ แล้วพี่อ้อยเป็นคนแบบนี้ญาติผมก็ป่วยก็ต้องมาหาผมแทนที่ผมจะได้ดูแลตัวเองจะได้คุยกับพี่อ้อย ได้ล้างกิเลส มันจะเป็นวัฏจักรครับคุณรู้ ตั้งแต่พี่อ้อยเป็นอะไรขึ้นมานะมีกิเลสไปใส่ น้องผมที่เป็นทำงานในโรงพยาบาลน้องผมก็ป่วยก็ต้องมาร้องเรียนผมมาหาผมเนะผมก็ป่วยก็ต้องไปทะเลาะแทนที่จะมีเวลามา คุยกับพี่อ้อยเนาะก็เอาเวลาต้องไปคุยกับน้องอยู่เพราะน้องโดนว่ามาใช่ไหม มันเป็นวงเวียนวงกรรมครับ ประมาณนี้ครับ
มันต่อเยื่อต่อใยกัน เป็นขวัญก็เป็น เวลาขวัญมีปัญหากับคนไข้ขวัญกลับไปขวัญไปลงที่บ้านนั่นแหละ มันไม่มีทางออก มันต่อเยื่อต่อใยมันต้องมารับวิบากร่วม ทั้งที่บางทีเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับเราเลยนะเราก็ไปลงเขานั่นแหละ เพราะว่าเราถูกกระทำ <laughs> เพราะวิบากคือวิบากกรรมเรากระทำเราอะ เราก็ไม่มีทางออกไปลงที่บ้านนะคะดังนั้นสำนึกนะมันต่อกัน นะคะอย่าไปทำ
ใช่ครับคุณรู้ คุณรู้ครับเมื่อก่อนไปทำงานเครียดกับเพื่อนร่วมงานก็มาทะเลาะกับเมียที่บ้านกับลูกกับพ่อแม่ที่บ้าน
นั่นแหละนั่นแหละ ขวัญนี่ประจำบางทีพ่อบ้านอุตส่าห์ไปรับนะ มาช้าจังคันหัวใจเพราะว่าทุกข์มาจากที่ทำงานแล้วไง ประจำทั้งที่เขาไม่ได้อะไรเลยเราก็ไปลงที่เขาประจำก็เลยสมน้ำหน้าตัวเอง <laughs> ปัจจุบันไม่ทำแล้วล่ะจ้ะ